ทุกคนวันนี้เราจะพาไปกินร้าน Oppa Daek นะคะ ร้านอาหารเกาหลีบรรยากาศอบอุ่นเหมือนทานที่บ้านโอปป้าเลย เมนูเขาเยอะมากนะ เราไม่รู้จะทานอะไรวันนี้เลยสั่งเป็นเซตโอปป้าสุดคุ้ม ก็จะได้เป็นโซต๊อก2ไม้นะคะ Pepsi 2แก้ว แล้วก็ไก่ sour cream onion สุดท้ายปิดด้วยซุปกิมจิเต้าหู้นะคะ เมนูเขาเยอะมากจริงๆนะทุกคน มาแล้วค่ะ เมนูแรกจะเป็นซุปกิมจิเต้าหู้นะคะ มากันเดือดๆแบบนี้เลย เมนูนี้เราชอบกินเต้าหู้มากนะทุกคน มันนิ่มแล้วก็อร่อยมาก ดูสิ น่ากินสุดๆ เมนูที่2นะคะ ก็จะเป็นไก่ sour cream onion นะคะ อันนี้คือแบบไก่ดีมากนะคะ ไม่มีกระดูกเลย แล้วก็ตัวซอสเขาทำมาได้ดีเลย เราชอบที่เขาให้หอมนะคะ มาเยอะจริงๆ ส่วนเมนูสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นโซต๊อกนะคะ อันนี้ก็จะมีทั้งต๊อกบกกีแล้วก็ไส้กรอกนะคะ ที่เขาให้มาอร่อยมาก ทุกคนไปกินกันนะ